นั่นแหละ เอ้ย เอ้ย
ว้า สวัสดีวัยรุ่นโซเชียลนะครับ วันนี้ผมช่องมารคอหอย วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูสวนหลังบ้านของกระผม นี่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 มีอันนี้ด้วยฝรั่งครับทุกคน นี่เป็นไงพันธุ์อะไรนะ อะไรนะ ฝรั่งพันธุ์
พันทิพย์
กิมโมโนอ่ะ กิมจู เออ ฝรั่งกิมจู มาดูสวนหลังบ้านกัน อนาคตเป็นที่ทำมาหากิน100 ล้านนะครับผม นี่ชีวิตชาวไร่ชาวนาแล้วก็ประมาณนี้นะครับ นี่วิถียูทูบเบอร์นี่คือห้องน้ำสมัยแรกเกิดของผมนะครับนี่สมัยแรกเกิด โอ้โห ต้องเดินไปนู่น ว้าว ท้องฟ้ามันสวยมากเลยทุกคน ว้าว ท้องฟ้าสวยมากเดินตรงไปตรงโน้นนะครับ ไปดูต้นฉำฉาหรือต้นจามจุรีแล้วก็ต้นอะไรต้นก้ามปู เออ นี่มีนกมีนกมีนก
พี่เหน่งลองมา
อุ้ยโอ้โหเจ็บตีนนี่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 โดนตีนโดนตีนเจ็บเลย เจ็บตีนนี่เพื่อ <laughs> นกกระแตแวดเฮ้ยมันต้นใหญ่แล้วนะให้10ต้นเหลือ1 2 3 4อากาศก็หนาวครับติดลบบวก30องศา อากาศค่อนข้างแนวสวิตเซอร์แลนด์ครับ ร้อนนะครับ มันไหนไหนแม่บอกว่ามันใหญ่แล้วต้นเบ้อเร่อเลย มีต้นเดียว โอ้มี1 2 3 4 5 6 6ต้นครับ แล้วก็มาปลูกติดรั้วเขาซะด้วยนะ แล้วไม่เผื่อมันใหญ่เลยนี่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 โอ้ใหญ่แล้ว ว้าว2 ปีได้เก็บใบแล้ว ใบเริ่มร่วงยัง ยังมีนี่หมาเปล่าเหมือนหมามานอนคุดเล่นอุ้ยมันโตไวเหมือนกันนี่หนอนมากินยอดนี่ ต้องเอาดินมาบำรุงนี่โอ้โตไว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 ต้นเดียวนี่อยู่ในเขตแนวรั้วแต่มันเยิ้มโอ้ต้นนี้ต้นใหญ่โอ้มันโตไวกันเนี่ย ปีเดียวได้เก็บขายแล้วเว้ยอันนี้น่าจะเก็บขายได้ประมาณ
เก็บแมงคาม
เก็บใบมันเองเก็บไป
มีแมงคามนะ
เอาเอาทำไมเอาไม่ตัดมันไปแล้วมันเยื้องไปนู่นว่ะต้องตัดให้มันเป็นพุ่มไหมเฮ้ยมันมีต้นน้อยอยู่ มันไม่โตแล้วมันแก่นนะต้องเอาต้นมาเอามาแทนเนี่ยต้นนี้แก่นละนี่ ต้นนี้มันแก่นเนี่ย ต้องมาเปลี่ยนนี่ต้นมันไม่โตนี่ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนนี่นี่นี่ต้นนี้แกน เฮ้ยดอกนี้สวยดีว่ะ ดอกหญ้า วิวหลังบ้านสุดยอด ว้าวธรรมชาติสุดๆเราไปดึงสโลว์ได้
พี่ใส่ให้กินหน่อยดิ
มะพร้าว
ใช่ ต้องกินลูกไหนนู่นนู่นนู่นต้องกิน
โอ้โห หล่นทับหัวตาย โอ้เอายากอ่ะต้องไม้สร้อยอ่ะ ต้องใช้วิชามารนินจาฮาโตริ โอ้ไม่ได้ครับ
นั่นแหละไอ้ เอ้ย อ้าวหนึ่งลูกครับผม
หวงหางใกล้เกินแล้วไม่โฟกัสถ้ากล้อง
สองลูก จึ๊กไอ
โอ้แตก
้ เฮ้ย
ไปแล้ว จ้า
เอ้ย
น้ำยาน้ำยา
ทำได้ไหม
นี่เราก็จะมาหั่น เฉาะมะพร้าวกันนะครับ
น้ำเปรี้ยวแน่เลย
ห้ามเอามีดจิ้มเข้าไปมันจะเปรี้ยวแม่หด
เอ้ย
ยอด
พี่กิน
โอ้ชื่นใจ
แต่เปรี้ยว
แต่มันกำลังดีแต่เนื้อยังไม่ขึ้นเลยเนื้อมันยังไม่มาเลยเนี่ย
เนื้อยังวุ้นๆ นั่นแหละ
กินไหม
นั่นแหละคราวนี้เจ้ามีดออกยังไง <laughs>
เฮ้ย
เออ คิวอุ้ยได้
เฮ้ยสวยสวย
ว้าว
โอ้ ดูความอ่อนเยาว์ มะพร้าวสดจากต้น
<laughs> อืม
ว้า
ว้า อืม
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 อืมอุ๊ยอันนี้มันอ่อนไปนะ
กินได้
อื
อืม
ม
อืม นัว
โอ้โห
อืม
ว้า
ว้า
อืม
เนื้ออ่อนจัดเลยไม่มีเนื้อแล้วมั้งเนี่ย อาย นี่
อ๋ออืม อืม
อูมามิ
อืม